สวัสดีค่ะ วันนี้ปราวรีจะพาชาวลัคนาราศีมิถุน มาดูผลของดาวพุธย้ายเข้าราศีมังกรในวันที่ 11 มกราคม 2569 นี้กันนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่การทำนายเพื่อให้กลัว แต่เป็นการชวนคุณรู้จังหวะชีวิตของตัวเอง เพื่อใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับดาว และปล่อยให้ดาวผ่านไปอย่างคลี่คลายนะคะ ดาวพุธย้ายเข้าราศีมังกรวันที่ 11 มกราคม 2569 ของชาวราศีมิถุน ดาวพุธเข้าสถิตอยู่ที่เรือนมรณะ พุธย้ายเข้าเรือนมรณะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงฉับพลัน แต่คือช่วงเวลาแห่งการสะสาง จบสิ้น และจัดระเบียบชีวิตในระยะยาว สิ่งที่เคยเลี่ยง สิ่งที่ปล่อยค้างจะถูกดึงกลับมาให้จัดการอย่างจริงจังค่ะ สำหรับชาวมิถุนที่เกิดภาคกลางวันนะคะ ดาวพุธ มาจากเรือนพันธุ แล้วไปสถิตอยู่เรือนมรณะนะคะ ผลกระทบจะโยงกับบ้าน ครอบครัว ญาติพี่น้องและกรรมเก่า มีเกณฑ์จัดการเรื่องบ้านอาคารที่อยู่อาศัย ซ่อมแซม รีโนเวท หรือแก้ปัญหาที่ดินเอกสารทรัพย์สิน หรือเรื่องค้างคาในครอบครัว ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือบางคนนะคะอาจต้องดูแลผู้ใหญ่หรือเข้าออกสถานพยาบาลกับคนในบ้านบ่อย นี่คือช่วงที่พันธุกรรมของชีวิตเก่าถูกนำมาสะสางเพื่อไม่ให้แบกต่อไปในอนาคต ให้ระวังเรื่องบ้านที่ปล่อยทิ้งไว้นานอาจจะต้องซ่อมแซมนะคะ ความเครียดจากภาระในครอบครัว หรือการเดินทางไกลเพราะธุระจำเป็น ช่วงนี้ยิ่งจัดการเรื่องเก่าได้ชัด ชีวิตระยะยาวก็จะเบาลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ส่วนชาวมิถุนที่เกิดภาคกลางคืน ดาวพุธจะมาจากเรือนภพตนุ เมื่อตนุ เข้าไปมรณะ ผลกระทบจะตกที่ตัวตนสุขภาพ วาสนา และการเปลี่ยนแปลงภายใน ช่วงนี้จะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม เหนื่อยง่าย ระบบประสาทมีความเครียดสะสม ให้ตรวจสุขภาพหรือกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังในช่วงนี้นะคะ ความคิดช่วงนี้ก็จะลึกขึ้น ไม่ฟุ้ง แต่จะคิดเพื่อเอาตัวรอดในระยะยาว ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเสียพลัง แต่เป็นช่วงเปลี่ยนโหมดชีวิต ให้ระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดสะสม การเดินทางไกลโดยประมาท หรืออุบัติเหตุเล็กๆจากความเหนื่อยล้าของเรานะคะ ช่วงนี้ให้ฟังร่างกายให้มาก เพราะดาวกำลังบอกว่าให้ดูแลตอนนี้ดีกว่าแก้ตอนหนักนะคะ สรุปนะคะสำหรับชาวมิถุนทุกคน ช่วงนี้พุธย้ายเข้าเรือนมรณะ ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อตัดวงจรที่ไม่จำเป็น การสูญเสียบางอย่าง เพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญกว่า การเจ็บเล็กเพื่อไม่ให้มีการเจ็บใหญ่ในอนาคต ล่าช้าแต่มั่นคงให้เราตั้งรับด้วยสติ ไม่ประมาท สุขภาพและการสะสางเรื่องค้างคา คือกุญแจสำคัญของชาวมิถุนนะคะ ทั้งนี้ชาวมิถุนยังสามารถใช้ชีวิตของตน และปล่อยให้ดาวช่วงนี้ผ่านไปอย่างสงบ และเรียบร้อยโดยสมบูรณ์ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ